สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้แม่มะลิซ้อนจะมาบอกวิธีการต้มหน่อไม้แล้วเก็บกินได้ตลอดทั้งปี เป็นวิธีการถนอมอาหารอีกแบบหนึ่งนะคะ คล้ายๆพาสเจอไรส์ ก็คือผ่านความร้อนต้มผ่านความร้อนจนสุก แล้วก็นำมาใส่ถุงที่กำลังร้อนๆ แล้วก็รินน้ำออกแล้วก็รัดหนังยาง แล้วก็รอจนหน่อไม้เย็น แล้วก็เอาใส่ตู้เย็นช่องธรรมดา แม่มะลิซ้อน เอ่อ ได้ทำให้ดูทุกปีนะคะ เริ่มจากปีหกสามก็ทำแบบนี้แหละค่ะ แบบเดียวกัน ปีหกสี่ก็ทำให้ดู แล้วปีนี้ปีหกห้าก็กลับมาทำให้ดูเช่นกันนะคะ ก็ดูไปเรื่อยๆ แล้วก็ฟังแม่มะลิซ้อนคุยเรื่องการวางแผนการเงินไปด้วยนะคะ วันนี้จะมาคุยเรื่องการวางแผนการเงินตอนที่หก ตอนที่หกนี้แม่มะลิซ้อนจะบอกวิธีการลงทุนนะคะ เมื่อเรามีรายได้เข้ามาหรือว่ามีเงินเดือน เงินเดือนประจำ บางคนมีเงินเดือนประจำ บางคนก็ มีรายได้จากการขายสินค้า จากการขายของ เอ่อ ขายของทุกอย่าง ขายสินค้าทุกอย่าง แม้กระทั่งขายของขายอาหารที่ตลาดสด เปิดร้านอาหารอะไรก็แล้วแต่ ถ้ามีรายได้เข้ามาเนี่ย ถ้าบางคนมีรายได้เข้ามาเป็นรายวันเนี่ย เราก็จะอัดเก็บไว้เป็นก้อนก็ได้ แล้วพอถึง กำหนด ที่เราจะนำไปฝากก็อย่างน้อยๆให้ฝากได้เดือนละครั้งนะคะ เวลาเรามีรายได้เข้ามานี่ก่อนที่เราจะลงทุน สิ่งแรกที่เราจะทำก็คือ ให้เก็บไว้ เผื่อยามฉุกเฉิน เช่น เวลาที่เราทำงานไม่ได้ เราเจ็บป่วย หรือว่าเราตกงาน เกิดวิกฤตเศรษฐกิจต่างๆ แล้วธุรกิจเราไปไม่ไหว เราเก็บไว้ตรงนี้สักหกเดือน นะคะ ไว้ใช้จ่าย สมมุติว่าเราใช้จ่ายเดือนละหมื่นใช่ไหมคะ เราก็เก็บไว้หกหมื่น หรือว่าจะเก็บไว้ หนึ่งแสนก็ได้ แล้วแต่กำลังเงินเรา แต่ว่าอย่าต่ำกว่าหกเดือนนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาดูสถานะทางครอบครัวของเราว่า เราอะ ได้ส่งลูกเรียนไหม ถ้าส่งลูกเรียนเราก็ต้องเก็บไว้เป็นค่าเทอมลูกด้วย อาจจะเก็บล่วงหน้าสัก สองสามปีนะคะ ตาม จำนวนเงินค่าเทอมที่เราต้องจ่ายค่าใช้จ่ายของลูกๆที่จะไปโรงเรียน การเก็บแบบนี้นะคะ การเก็บฉุกเฉินเนี่ยเผื่อฉุกเฉินเนี่ยเก็บไว้ในกองทุนตราสารหนี้ก็ได้ กองทุนตราสารหนี้นี้หมายถึงกองทุนพันธบัตรรัฐบาลหรือกองทุนหุ้นกู้ มีเกือบทุกธนาคารนะคะ ธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน ธนาคารไทยพาณิชย์ มีเยอะเกือบทุกธนาคารมี ห้าหก ธนาคารนะคะ กองทุนนี้เราเก็บเผื่อฉุกเฉินเราเก็บเข้ากองทุนตราสารหนี้ก็ได้ คล้ายๆพันธบัตรรัฐบาล ก็จะมีผลตอบแทนประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ถ้าเก็บเข้ากองทุนนี้ อันนี้เป็นเก็บไว้เผื่อฉุกเฉิน ถ้าเก็บไว้ให้ลูกเรียนเนี่ย เก็บไว้ในฝากประจำก็ได้ หรือว่าเก็บไว้ใน ซื้อเป็นสลากออมสินก็ได้นะคะ เก็บไว้ประเภทเนี้ย เผื่อฉุกเฉินกับสลากออมสินเนี่ย หรือฝากประจำเนี่ยเงินเราจะไม่หายเงินต้นจะอยู่ครบ ก็จะได้ดอกเบี้ยประมาณร้อยละสามนะคะ ก็ถ้าเกินนี้ก็ไม่มาก แต่ว่าเงินของเราอยู่ครบ หลังจากที่เราเก็บไว้เผื่อฉุกเฉินหกเดือนแล้ว และเก็บไว้ให้ลูกเรียนหนังสือแล้ว แล้วเราก็หักไว้สำหรับค่าใช้จ่ายประจำเดือนแล้ว เราก็มาถึงคราวที่ต้องลงทุนบ้างละ ลงทุนนั้นลงทุนในไหน เรื่องของการลงทุนเนี่ยแม่มะลิซ้อนขอเตือนนะคะ ให้ระวังเรื่องแชร์ ไม่ว่าจะแชร์ตามหน่วยงาน ตามเพื่อนร่วมงาน หรือว่าตามตลาดที่เราขายของ ตามตลาดนัด ตามตลาดที่เราขายของอ่ะ ให้ระวังเรื่องแชร์ ไม่ว่าจะเป็นแชร์ลูกโซ่ หรือว่าแชร์ที่ตั้งเป็นวงๆอ่ะ ให้ระวัง ก็จะมีเท้าแชร์หนีก็มีลูกแชร์จ่ายไม่ครบตามกำหนดก็มี เป็นแชร์ลูกโซ่ก็มี อย่างที่เราเห็นข่าวกันเป็นประจำนะคะ ทุกวันนี้ก็จะมีแชร์ออนไลน์ด้วย แชร์ออนไลน์ อันนี้ก็อันตราย ให้ระวังเราไม่รู้จักหน้าค่าตาเขา เราไปลงแชร์กับเขาได้ยังไง โดนโกงกันมาเยอะแล้วนะคะ แล้วก็การลงทุนที่มีผลตอบแทนสูงๆมากกว่าร้อยละเจ็ดร้อยละแปดต่อปีเนี่ย ก็ให้ระวัง การลงทุนไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ ให้ระวังด้วย การลงทุนในเซ็ตห้าสิบ หุ้นที่ใหญ่ที่สุด ในตลาดหลักทรัพย์ของประเทศไทยนะคะ มีอยู่ในหลายบลจ.ในหลายธนาคาร เขาก็จะเป็นบลจ.ก็อยู่ในเครือเดียวกันกับธนาคารนั่นแหละค่ะ ธนาของบลจ.กสิกรไทยก็มี กรุงไทยนะคะ กรุงไทย กรุงเทพ กรุงศรี มีเกือบทุกธนาคาร แล้วก็ธนาคารทหารไทย บลจ. ที เอ็ม บี นี่ก็มีนะคะ เซ็ตห้าสิบ การลงเซ็ตห้าสิบ ลงทุนในเซ็ตห้าสิบเนี่ย ให้ลงทุนมากกว่าสิบปีนะคะ ถ้าไม่ถึงสิบปีจะไม่ได้อะไร บางทีอาจจะขาดทุนด้วยซ้ำ คือบางปีก็จะขาดทุนเยอะ บางปีก็จะได้กำไรเยอะ ก็จะเหวี่ยงเยอะ แล้วพอถัวเฉลี่ยแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณร้อยเจ็ดร้อยละเจ็ดถึงร้อยละสิบต่อปี ก็ ก็จะได้ผลตอบแทนสูงนะคะ ผลตอบแทนสูงกว่ากองทุนรวมพันธบัตรรัฐบาล กองทุนรวมตราสารหนี้ หรือว่าผลตอบแทนเยอะกว่าฉลากออมสิน กองทุนรวมพันธบัตรรัฐบาล กองทุนรวมตราสารหนี้ การซื้อสลากออมสินเนี่ย ก็ได้ประมาณร้อยละสามต่อปี แต่ว่าเงินต้นเราไม่หาย แต่ถ้าเป็นซื้อเซ็ตห้าสิบเนี่ย เราต้องซื้อมากกว่าสิบปีขึ้นไปถึงจะเห็นผลนะคะ เซ็ตห้าสิบก็มีทั้งแบบปันผล ก็มีทั้งแบบไม่ปันผล ก็คือเอาเงินปันผลน่ะตีกลับไป ไปเป็น ไปลงทุนต่อ แล้วพอสิบปีเราจะได้เยอะมาก เยอะกว่าแบบปันผลนะคะ แบบปันผลนี้จะเสียค่าดอกเบี้ยด้วย ก็จะเป็นวิธีการลงทุนอีกแบบหนึ่ง การลงทุนมีหลายแบบ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละบุคคล นะคะ บางคนก็ไปลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ อสังหาริมทรัพย์ให้เช่า เช่นตลาด บ้านเช่า คอนโด อพาร์ตเมนต์ ก็แล้วแต่ แล้วแล้วแต่ชอบนะคะ แล้วแต่ชอบ เดี๋ยว คราวหน้าแม่มะลิซ้อนก็จะคุยเรื่อง การลงทุนใน อสังหาริมทรัพย์ แต่คราวนี้ เอาเรื่องการลงทุนในเซ็ตห้าสิบก่อนนะคะ และสิ่งที่ควรระวังในด้านการเงิน ก็คือการไปค้ำประกัน ให้กับคนอื่น เช่น ไปค้ำประกันให้กับเพื่อนฝูง ค้ำประกันให้กับญาติพี่น้อง ค้ำประกันให้กับ คนที่เรารู้จัก หรือค้ำประกันให้กับเพื่อนร่วมงานให้ระวัง มีคนชดใช้เยอะแยะนะคะ ชดใช้แทนคนกู้เยอะแยะมากมาย อย่างเช่นการค้ำประกันการซื้อรถนะคะ ไม่จำเป็นอย่าไปค้ำประกันให้เขา ถ้าไม่ใช่ลูก ลูกของเรานะคะ ถ้าลูกของเราเนี่ยเราค้ำประกันให้ได้อยู่ หรือแม้กระทั่งลูกก็เถอะ บางทีเราค้ำประกันให้นะคะ ก็ อืม ไม่จ่ายหนี้ให้พ่อแม่ก็มีที่เห็น พ่อแม่ก็ใช้หนี้ให้หัวโตไป เป็นสิ่งที่ต้องควรระวังมากๆ เรื่องการค้ำประกันให้คนอื่น ก็คือถ้าเราไม่ค้ำประกันเนี่ย ก็คือปฏิเสธไปเลย โกรธก็โกรธ ญาติพี่น้องกันก็เหมือนกัน โกรธก็โกรธนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ถ้ามีเงิน อย่าให้ใครรู้ว่าเรามีเงิน แล้วก็อย่าให้ใครยืม แม้กระทั่งเป็นพี่เป็นน้องก็เถอะ ถ้าเขาลำบากก็ให้เขาช่วยเหลือตัวเอง เงินทองมันเป็นเรื่องของส่วนบุคคล แม่มะลิซ้อนนี้ไม่ให้ยืมแล้วเดี๋ยวนี้ ไม่ว่าจะเป็นพี่เป็นน้องก็ไม่ให้ยืม ญาติพี่น้อง ญาติเคยให้ญาติยืมนะคะ ยืมแล้วไม่คืน ดีที่ว่าไม่ให้ยืมเยอะ ยืมแล้วเขาก็ไม่เห็นสนใจที่จะคืน พอเขามีเงินเขาก็ไปซื้อรถใหม่ออกรถใหม่ เอาซะเราเจ็บกระดองใจนะคะ เรื่องการค้ำประกันอย่าไปค้ำประกันให้ใคร แล้วข้อข้อสอง เงินไม่ต้องให้ใครยืม เราไม่มีมากหรอกค่ะ บางครั้งเราเก็บ เราก็เก็บแค่ได้เดือนละห้าร้อย เดือนละพัน อย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องให้ใครยืม ถ้าญาติพี่น้องเดือดร้อน เราก็ช่วยเรื่องความจำเป็นขั้นพื้นฐาน ไม่มีเงินจะกิน เราก็ซื้อข้าวสารให้ ซื้อเนื้อหมูให้ ซื้อไข่ให้จบ ไม่มีการยืมเงินไปใช้หนี้ ยืมเงินไปทำโน้นทำนี้ ถ้าเขาจะซื้อ เขาจะทำนิติกรรมอะไร เขาก็ต้องช่วยเหลือตัวเอง เงินใครเงินมันนะคะ อย่าให้เขายืมเด็ดขาด เราก็เงินทองทองไม่เข้าใครออกใคร ต่อด้วยการลงทุนในหุ้นกองทุนรวมหุ้นเซ็ตห้าสิบนะคะ ที่ว่าต้องซื้อในระยะยาว สิบ ปี ต้องไม่ขายเลยนะคะ ต้องเป็นเงินเย็นเท่านั้น ส่วนมากแม่มะลิซ้อนจะซื้อในแอปค่ะ แอปของธนาคาร ซื้อง่ายมาก เดี๋ยวนี้เปิดแอป เปิด อ่า เขาเรียก เปิดพอร์ตอะ เปิดพอร์ตหุ้นอะ เปิดในแอปของธนาคารได้เลย มีทุกธนาคารนะคะ ส่วนมากจะซื้อครั้งละ ซื้อได้ครั้งละ หนึ่งพัน ค่ะ ซื้อได้ครั้งละ หนึ่งพัน ฉลากออมสิน เอ่อ แบบดิจิตอลก็เหมือนกัน ก็ซื้อได้ครั้งละ หนึ่งพัน เปิดแอป MyMo เลยนะคะ ตั้งแอป MyMo ไปลงทะเบียนกับทางธนาคาร แล้วให้เขาตั้งแอป MyMo ให้ โอ้ยสนุกจะตาย ดีกว่าไปซื้อลอตเตอรี่อีก เราลุ้นฉลากออมสิน ลุ้นไปลุ้นมาก็ถูกสลากนะคะ แถมได้ดอกเบี้ยด้วย เงินต้นไม่หายด้วย หาอยากให้ เอฟ ซี ของแม่มะลิซ้อนทุกคนเห็นคุณค่าของเงิน หวยใต้ดินอย่าไปซื้อให้มากนัก ซื้อมากก็ถูกกิน เงินก็ไม่ได้คืน บางครั้งถูกเขาจ่ายไม่หมดด้วยซ้ำ คนถูกเยอะๆ เขาก็จ่ายบาทละยี่สิบบาทก็มีนะคะ ซื้อลอตเตอรี่ก็ไม่ได้คืนเช่นกัน อ่า เรามาทวนกันนะคะ หลังจากมีรายได้เข้ามา มีเงินเดือนเข้ามา จากการขายออนไลน์ จากการขายสินค้า ได้รับเงินเดือนประจำนะคะ ขั้นแรก ให้กันไว้เผื่อเหตุฉุกเฉิน เช่น ตกงานเจ็บป่วย เราต้องมี สอง กันไว้ให้ลูกเรียนนะคะ สาม กันไว้เพื่อเป็นค่าใช้จ่าย แล้วก็หลังจากนั้น เพื่อ เอ่อ กันไว้เพื่อใช้จ่ายรายเดือนนะคะ หลังจากนั้นเราก็เอามาลงทุน มาลงทุนในเซ็ตห้าสิบ การลงทุนมีหลายรูปแบบ ลงทุนในหุ้นเซ็ตห้าสิบ ลงทุนในหุ้นรายตัว แต่แม่มะลิซ้อนแนะนำให้ลงทุนในกองทุนรวมหุ้นเซ็ตห้าสิบ บริษัทที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เช่น เซเว่น เซเว่นอีเลฟเว่น เนี่ย ที่เราไปร้านสะดวกซื้อที่เรากินเนี่ย แฟมิลี่มาร์ท ของเซ็นทรัล อะไรพวกเนี้ย เป็นบริษัทที่ใหญ่ที่สุด ห้าสิบ อันดับ อ่า พอเราซื้อเราก็จะได้เป็นเจ้าของบริษัทเซเว่น คือบริษัท ซี พี ออล นะคะ อ่า เซ็นทรา แล้วก็การบินไทย ปูนซีเมนต์ไทย อู้เยอะแยะ ไปดูในอินเทอร์เน็ตนะคะ เขาจะ run ให้เลย ห้าสิบ อันดับในประเทศไทย พอเราซื้อกองทุนรวมหุ้นไป ฉันเป็นเจ้าของ ห้าสิบ บริษัทนี้ ภาคภูมิใจไหมล่ะ ซื้อพันเดียวเอง แม่มะลิซ้อนซื้อเดือนละ หนึ่งพัน นะคะ แม่มะลิซ้อนอายุเยอะแล้ว ก็ซื้อแบบปันผล ก็ซื้อไปจนตายนั่นแหละ พอตายแล้วก็ตกเป็นมรดกให้ลูกให้หลาน ค่ะวันนี้แม่มะลิซ้อนก็มาบอกวิธีการต้มหน่อไม้ ให้กินได้ตลอดทั้งปี แล้วก็มาบอกวิธีการวางแผนการเงินตอนที่ หก การลงทุนการเก็บเงิน ก็เดี๋ยวติดตามตอนที่เจ็ดนะคะ ขอฝากกลอนของสุนทรภู่จากสุภาษิตสอนหญิงนะคะ มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท อย่าให้ขาดสิ่งของต้องประสงค์ มีน้อยใช้น้อยค่อยบรรจง อย่าจ่ายลงให้มากจะยากนาน ไม่ควรซื้อก็อย่าไปพิไรซื้อ ให้เป็นมื้อเป็นคราวทั้งคาวหวาน ค่ะ วันนี้แม่มะลิซ้อนขอจบคลิปเพียงแค่นี้ หากชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ